สองชั่วโมงยี่สิบสี่แล้วสองชั่วโมงยี่สิบสี่แล้ว เวนอมเอามาจะแดกให้หมดเลย กูได้ผลแล้วกูจะแดกให้หมดเลย เฮ้ยเหี้ยเวนอมไม่งเท่ว่ะ เฮ้ยกูชอบผลเวนอมว่ะ ผลอะไรอะ ผลอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูจะเก็บไว้อย่างดีเลย หกชั่วโมง เราสุ่มไป เราสุ่มผลไปสี่ร้อยรอบเพื่ออะไรกัน เราสุ่มผลไปสามสี่ชั่วโมงเพื่อเพื่อแค่นี้เหรอ ไม่ Legendary ต้องออกมาแล้ว เวนอมกูแดกไปแล้ว ไม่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 กูถูกใจผลเวนอม ก็ได้ แล้วก็ skill กูครบใช่อู้อู้แล้วแล้วผลกูมาจากไหนเยอะแยะโอ้โหโอ้โหเพลงผลเข้าตัวกูเยอะแยะเลย วางไม่ลงด้วย สงสัยตัวใหญ่ไป อ่าอ่าอันเนี้ยอันเนี้ย King Legacy อันเนี้ยแป๊บนึงตีปกติได้ไหม ไม่ได้ อ่าเนี่ยเมื่อกี้ skill แรก ใช้ดาบใช้หมัดได้ไหม ไม่ได้ skill หนึ่ง skill สอง skill สามหมดละ เออใช่ระเบิดหมดเลย แล้วมึงมีอันเนี้ยที่ที่กูอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง มันดูเฟี้ยวมาก ไม่ใช่ มันคือผลแมนแอบเทพกว่าเสือ แอบมองว่าเทพกว่าเสือเอ้ยกูเห็นชอปเปอร์แล้วกูนึกถึงไอ้เนี่ยไอ้โดจินเรื่องหนึ่งอะที่กูเคยอ่าน โอ้โอ้ไม่นะโรบิน โอ้โรบิน skill มันน่าจะต้องใช้กับคนอะถึงจะเห็นภาพ ทำไมหินเกมทำไมหินผลโอเปโอเปเกมนี้มันดูดีกว่า Blox Fruits วะอะมึงดูหินโอเปโอเปเกม Blox Fruits ลองลองนึกดูหินโอเปโอเปเกม Blox Fruits อะแล้วมึงดูโอเปโอเปเกมเนี้ยแล้วมึงดูเอฟเฟกต์โคตรสวยอะเดี๋ยวแป๊บนึงผลแม่เหล็กออกแล้วเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ๊ะเอออ่าอ่าใช่ใช่ใช่กูกูกูน่าจะเผลอวางทิ้งไว้แถวๆเนี้ยเอ้ยผลชาโดมา มาร์ทมาร์ทกูพร้อมมาร์ทมาร์ทกูพร้อมใช้กับผลชาโด เออมัน skill โคตรโง่ คือผลการไล่ทะเลทราย ไอ้เหี้ยกูนึกว่าผล dark ไอ้เหี้ยกูนึกว่าผล dark ใช่ dark ดีกว่า เห็นด้วย นี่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 บินแล้วขากูหายสองท่อน เนี่ยเด็กมึงเอาไปเถอะกูมีของกูอยู่แล้ว เอามา ใช่ กูจะเป็นลุย ไอ้เหี้ยเท่ เฮ้ยเท่เท่เท่เฮ้ยผลได้เกมนี้เท่ ทำเล่นทำเล่นเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวกูถูกใจมาก เฮ้ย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 กูชอบกูชอบ นี่กินอีกอันหนึ่งเลย มันมันมีอะไรน่าลองน่าลองอีกบ้างในเนี้ยไม่น่ามีแล้วมั้ง เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ดีผมบอมก็ขยับเองได้ แปลว่าอะไร แปลแปลว่าอะไรรู้ไหม ไม่แปลว่ากูจะแดกมัน บูมบูมโอ้โหแม่งมีคำโผล่ขึ้นมาให้กูด้วย บูม เฮ้ยเอาจริงไหมตอนนี้กูรู้สึกว่าอะไรวะกูอยากถ่ายคลิปแบบเป็นมีคลิปตลกตลกเล่นเกม King Legacy กับเพื่อน แล้วก็ให้เพื่อนกินผลทุกผลที่สุ่ม แล้วก็รีวิวผลเป็นไงบ้าง